Hi everyone โอ้ย กินตีนไก่ตีนไก่ เขาบอกว่า มีพี่เขาบอกว่าถ้าแช่เย็นๆนี่อร่อยมาก คือยี่ห้อนี้อร่อยนะ เขาจะทำแบบของดองอร่อย กลิ่นอบอวนมาก ส่วนมาก เขาจะกินแบบเป็นกับแกล้มกินเล่น ข้อ อันนี้รวมๆมาแล้วก็มีพริก พริกดองด้วย เปรี้ยวปากเลย นั่งกินในห้องครัว ตัวมันเหม็น อารมณ์ของดองจริง พริกก็เปรี้ยวๆดี เป็นอะไรที่อร่อยมาก ถ้าเห็นนะซื้อมากินเลย ตีนไก่ดอง อย่าเล็บมัน กินพริก เปรี้ยวๆข้อมัน อารมณ์แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆมันมีพริกจีนดองอ่ะ เป็นของกินเล่นที่อร่อยมาก เขาบอกว่าไว้ส่วนมากเขาไว้กินแบบกับแกล้มอะไรเงี้ย เปรี้ยวๆสมอยากกินไงมันเปรี้ยวๆดีอ่ะ อืม คือถูกปากคนไทยแล้วคือนี้แหละ ตีนไก่ดอง อืม สั่งซื้อได้นะ เดี๋ยวติดลิงก์ข้างล่างให้ สามารถซื้อได้ในแอปที่ไทยก็มีคนขายเหมือนกัน ตีนไข่ตีนไก่ดองจากจีน เขานิยมเป็นกับแกล้มนะ แต่มาอยู่จีน กินก็อร่อยเหมือนกันนะ พอแบบได้หายอยากอะไรของเปรี้ยวๆ ข้อไก่ข้อไก่ อืม เปรี้ยวเปรี้ยวดี เผ็ดพริกมันก็เผ็ดเหมือนกันนะ บอกเลยของดองอันนี้อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยจริง ถ้าใครมาจีนก็ซื้อกิน หรือว่าจะสั่งซื้อที่ไทยกินก็ได้นะ มีขายมีขาย โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากแชร์ เดี๋ยวกินต่อ แซ่บปาก เปรี้ยวปากมาก ติดลิงก์ไว้ข้างล่างนะ